เริ่มต้นเนี่ยรู้จักพี่เขาตั้งแต่ตอนที่สัมภาษณ์งานนะคะเมื่อปี52นะคะพี่เขาเป็นคนสุดท้ายที่ยังอยู่ที่การไฟฟ้าส่วนที่ภาคนะคะแล้วก็พี่เขาได้สัมภาษณ์เข้ามานะคะซึ่งคำพูดที่บอกกับพี่เขาในวันนั้นนะคะก็คือว่าหนูจะตั้งใจทำงานนะคะมันทำให้ทุกครั้งที่หนูรู้สึกแบบเหนื่อยหรือรู้สึกไม่ขยัน ก็จะนึกถึงความรู้สึกย้อนทำให้หนูรู้สึกว่าหนูต้องย้อนกลับไปที่จุดเดิมว่าหนูเข้างานเพื่ออะไรนะคะ mm hmm. ก็เลยอยากขอบคุณพีม่มากเลยนะคะที่เป็นเหมือนคนดึงสติหนูนะคะทุกครั้งที่เรารู้รสึกไม่ไม่ค่อยโอเคนะ,นะคะ mm hmm. พอต่อมาออพอเข้ามาที่พอเริ่มงานวันแรกนะคะ mm hmm. ก็มาเจอพี่ของที่กองแผนงานแล้ว เจอพี่เขาตอนนั้นพี่เขาเปน็นรองอองแล้วยิ่งรู้สึกดีใจเขาไปใหญ่เลยะคะ่ะเพราะว่าคือตอนสัมภาษณ์เนี่ยนะทุกคนหน่าบึ่งหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเขตมุกัวเสืิออะไรเงี้ยนะคะพี่มันตีอะไรเงี้ยค่ะก็หน้าบึ่งหมดเลยมีจะมีพี่เขาอยู่คนเดียว,วที่ทีมนะคะมันเลยรู้สึกแบบว่าเฮ้ยใ,ในที่ทํางานเนี่ยอย่างน้อยก็มีหนึ่งคนท,ที่ที่เขาแบบ ใจดีกับเรานะคะแล้วเราก้าที่จะเปิดใจที่จะเปลียาก็เลยเป็นทุกครั้งเนี่ยที่เวลาเราสมีปัญหาอะไรนะคะไม่ว่าเรื่องใดๆก็แล้วแต่นเนี่ยเรากล้าที่จะไปปรึกษาไปขอคําแนะนํานะคะเพราะว่าพี่เขาก็จะมีแนวคิดที่แบบคิดมาลอบเลยอ่ะลอบแบบลอบเลยจริงๆนะคะว่ามุมนั้นมุมนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันเลยว่าเออแบบเอ้พี่คนนี้แม่งเจ๋งกว่าอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นตอนนั้นรู้สึกอย่าง ว่าพี่เออพีเหมนแม่งเจ็ะพอมาวันเนี้ยวันที่แบบพี่เขาจะไม่อยู่กับที่ที่ไฟฟ้าแล้วอะจะยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบก็ไม่เป็นไรเว้ยเราคือความสัมพันธ์พ,นพี่้องอะไรอย่างเงี้ยความสัมพันธ์นนที่เรารู้จักกันมัแบบนไม่ได้จบแค่ในรั้วของที่ฟ้ากับทภาแต่จริงๆเรายัางสามารถต่อสื่อสารอะไรกันได้ตลอดน,น,นะคะ จริงๆอยากจะบอกนะคะว่าขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เป็นคนที่แบบที่มอบแนวคิดนะคะมอบประสบการณ์นะคะแล้วก็ให้คำชี้แนะนะคะในทุกเรื่องการมีค่ะ,คะแล้วก็วันนี้วันสุดท้ายนะคะหนูก็ยังก็ยังจะพูดค,คำเดิมนะคะว่า ใจดีนะครับทำอะไรแล้วเขาก็จะทำถึงที่สุดนะครับไม่ว่าจะเรื่องอะไรต่างเรื่องงานเรื่องอะไรต่างเีาก็จะทําให้สําเร็จนะครับเข้ากับลูกน้องได้ทุกระดับชั้นเลยนะครับส่วนจะฝากเึงอะไรกับผู้จัดการนะครับก็อยากจะฝากให้ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับชีวิตหลังเกษียณมีความสุขมากนะครับก็มีความสุขมากนะครับขอบคุณครับ ความรู้สึกที่ได้ร่วมงานกับผู้จัดก,การนะคะคือผู้จัดก,การแกเป็นคนอารมณ์ดีนะคะแล้วก็มีอัดขยะใสยดี่เป็นกันเองกับทุกๆคนนะคะงานกับแกก็สนุกดีค่ะมีความสบายใจพูดเล่นอะไรกันคุยได้ทุกเรื่องค่ะส่วนที่อยากจ,จะฝากเหรอคะก็น่าจะเป็นหลังกเกษิตไปแล้วก็ให้ดูแลรักษาสุขภาพนะคะให้มีความสุขถ้าว่างก็มาเยี่ยมเยียนกันมากและซื้อขนมมาฝากด้วยค่ะ ขอบคคุณ่ะการทํางานร่วมกับพี่นิวัฒน์ศักดิก์สกุลนะครับอ่บอ,สอ,อสกสิทธร,รือวิศวกรระดับสิบของการไฟ้าส่วนภาพรวมน้อยเนี่ยแล้วก็ทํางานด้วยความขยันนะครับมีความรู้ความสามารถเป็นมิตรกับทุกคนนะแล้วก็ใจดีให้คำปรึกษากับน,น้อง ความเป็นกันเองแล้วก็ช่วยเหลือน้องๆได้มากในกเรื่องประสบการณ์การทํางานอยากจะฝากถึงพินิวัตรสังสกุลนะครับที่ท่านจากเสียไปแล้วเนี่ยก็ขอให้ดูแลสุขภาพกายจุขวาพใาแข็งแรงก็ไปทํางานที่ตัวเองรักในวัยหลังเกษียณเช่นเช่าพระนะครับก่อเนาะ งานที่สนามของแกนะครับครับก็ขอขอบคุณมากครับความรู้สึกที่มีต่อพี่นิวัฒนะครับหรือพี่หมูก็ตั้งแต่เข้ามาทํางานเป็นน้องใหม่เนี่ยได้สัมผัสได้ร่วมง,งานกับพี่เขานะครับพี่เขาก็เป็นคนที่ให้ความรู้กับเราปรึกษาในเรื่องแนวทางการทํางานมาโดยตลอดพี่เขาก็เป็นคนที่มีอัธยาศัยดีอารมณ์ดีสุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณพี่นิวั์ที่ดูแลน้องคนนี้มาตลอดขอให้พี่สุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆครับ ดารขึ้นพิเศษนะครับก็ผมก็เจอแกก่อนที่ย้ายมาลำลูกกาส่งสมัยอยู่บางทีบ่อยๆนะครับในเรื่งกาประชุมอบรมสัมมนาต่างๆแลับรวมทั้งประชุมชมวิศวกร์ประชุมเพื่อไฟใหญ่อะไรต่างๆนี่จะเจอแกบ่อยมาก <Yeah. S 1> แกเป็นคนที่เฟรนลี่น่ารักนะครับแล้วก็เป็นคนที่หน้าต้าหานะครับแกอารมณ์ดีนะครับแล้วก็พอผมย้ายมาเป็นผู้อัญวาที่ลำลูกกานะครับก็ แกของคนที่ให้เกียรติผมค่อนข้างจะสูงมากเลยแล้วก็ผู้คำชื่อาทุกคนนะครับแกแบบค่อนข้างจะให้เกียรติแต bon, you, ่รับเป็นคนที่ไม่ถือตัวนะคนอ่อนน้อมถ่อมตนมากนะเป็นยิ่งอย่างของน้องๆทุกคนเลยรวมทั้งผมด้วยนะครับผมค่อนข้างจะเขาเร้องถือแกมากเลยนะในเรื่องของความอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยทำให้ผมเอามาเป็นแบบจางเลยมันทําให้คนกล้าเข้าหากล้าเข้ามาคุยนะครับแกจะมีน้องๆรักเยอะนะครับ แล้วก็ในเรื่องของงานนะเรื่องของการเมื่อใหม่งานต่างๆเนี่ยดีเทลนี้ไม่ต้องไปดูเลยนะครับเพราะว่าแกค่อนข้างเฉลีนะแล้วก็รอบเข้าแล้วก็ส่งงานค่อนขอ้างจะเป๊ะนะครับไม่ค่อยมีปัญหาใดๆทั้งสิ้นเลยนั้นเพราะว่าแกปเป็วนวิศวกรนะนะเพราะการแกมีอะไรอยู่แล้วแหละมันมีประสบการณ์เขางข่ายเป็นสูงก็สุดท้ายนี้ก็ฝากถึงพี่นักวิเทศนะครับก็ตัดเศษแล้วอย่าลืมพวกผมนะครับอย่าลืมน้องๆนะครับน้องๆก็ น้องๆก็รักที่ถึงพี่กันทุกคนนะครับหลายๆคนก็ที่ถึงพี่นะครับมากินกาแฟมาสานข้าวด้วยกันนะครับก็ขอขอบคุณพี่นะมาราครับที่ทํางานให้กบกพมาจนอายุ60นะครับขอบคุณมากครับพี่สําหรับพี่บุรพจน์มีโพนะครับได้รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นพนักงานเมื่อวันที่1มีนาคมนะครับ2524ประจําที่การไฟฟ้าผักไหนะครับ แล้วก็ท่านก็ได้ย้ายมาดํารงตําแหน่งวิศวกรระดับ5ที่ไปฟ้าอําเภอพระบาทนะครับอำเภอพระพุทธบาทนะครับและก็ได้รับความไว้างใจนะครับแต่งตั้งเป็นหัวหน้าแผนกปฏิบัติการแผนกวิศวกรรมและการตลาดนะครับแล้วก็หัวหน้าแผนกมิเตอร์นะครับและล่าสุดเมื่อปี2562นะครับ ท่นานก็ได้ย้ายมารับดำรงตำแหน่งเป็นวิศวกรระดับ9นะครับประจำการไฟฟ้าบ้านหินกองอเมื่อมาอยู่ไฟฟ้าบ้านหินกองนะครับทางพี่วรพจน์เนี่ยก็ได้ช่วยงานหลายๆด้านนะครับของการไฟฟ้าบ้านหินกองสำหรับไม่ว่าจะเป็นการเกิดวัตภัยนะครับก็มีส่วนร่วมที่จะขี้ขายสถานการณ์นะครับแล้วก็มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม g ีนออ office นะครับซึ่งทำให้สามารถผ่านการตรวจประเมินไปได้ด้วยดีนะครับ ก็สำหรับในวันนี้นะครับรผมก็ขอแสดงมุทิตาจิตนะครับหลังจากพีรพศพี่วรพลนะครับเกษียณอายุราชการแล้วก็ขอให้ท่านนะครับมีความสุขกับครอบครัวมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับแล้วก็มีอายุยืนยาวไปอีกหลายๆปีนะครับก็ท้ายที่สุดนี้นะครับผมก็ขอขอบพระคุณนะครับพี่วรพลนะครับที่ได้วิทยะอุตสาหะปฏิบัติงาน กับการไฟฟ้าภูมิภาคมาจน40ปีก็ขอให้มีความสุขตลอดไปนะครับขอกาบสวัสดีครับ